อย่าลืมกด subscribe ให้ถึงหนึ่งหมื่น sub สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เด็กนนท์จะพาไปไหว้พระกันค่ะ จะพาไปไหว้พระเสริมดวง เสริมสิริมงคลให้กับชีวิตกันหน่อยค่ะ วันนี้ Laaon ก็เลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักวัดไทรม้าใต้กันค่ะ ตาม Laaon กันมาเลยค่ะ การเดินทางของเราวันนี้จะเริ่มจากสะพานพระนั่งเกล้าค่ะ วิ่งตามทางถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะ เพื่อมากลับรถใต้สะพานพระนั่งเกล้าค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นร้านป้าต๋อยก๋วยจั๊บน้ำข้นร้านนี้ก็น่าเช็คอินค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ เตรียมชิดซ้ายเลี้ยวเข้าซอยด้านหน้าค่ะ ขับตามทางเข้าไปเรื่อยๆค่ะ ด้านซ้ายมือเราก็จะเจอวัดไทรม้าเหนืออยู่ติดกับวัดไทรม้าใต้เลยค่ะ ด้านหน้าวัดริมน้ำจะสามารถเดินเชื่อมกันได้เลยค่ะ ทุกคนเตรียมตัวชิดซ้ายเลี้ยวเข้าซอยข้างหน้าเลยค่ะ ทุกคนถึงแล้วค่ะวัดไทรม้าใต้ ถึงแล้วค่ะทุกคนสามารถจอดบริเวณด้านหน้าได้เลยนะคะ วัดไทรม้าใต้อยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ หน้าวิหารมีรูปปั้นหลวงปู่อินเทวดาค่ะ เจ้าอาวาสรูปแรกของวัดค่ะ แล้วเป็นผู้อัญเชิญหลวงพ่อใหญ่พระประธานขึ้นจากน้ำค่ะ เพื่อมาประดิษฐานที่วัดไทรม้าใต้แห่งนี้ค่ะ ซึ่งตำนานเล่าว่าเป็นพระพุทธรูปที่ลอยทวนกระแสน้ำมาหยุดอยู่ที่วัดไทรม้าใต้ทำให้ชาวบ้านนับถือมาถึงปัจจุบันค่ะ เชิญตาม Laaon ไปชมในอุโบสถกันเลยค่ะ สิ่งหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยนะคะ เมื่อมาถึงวัดไทรม้าใต้คือการกราบไหว้ขอพรหลวงพ่อใหญ่ ชาวบ้านจะนิยมมาขอพร ให้เจริญในหน้าที่การงาน และให้มีโชคลาภประสบความสำเร็จค่ะ แล้วจะนิยมกลับมาแก้บนด้วยไข่ต้มและพวงมาลัยค่ะ เมื่อสักการะหลวงพ่อใหญ่เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาเสี่ยงเซียมซีขอเลขเด็ดกันค่ะทุกคน อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ด้านหน้าก็จะมีแผงลอตเตอรี่ของคุณลุงคุณป้ามาจำหน่าย ให้เลือกเสี่ยงดวงกันค่ะ เมื่อสักการะหลวงพ่อใหญ่เสร็จแล้ว
อีก
หนึ่งจุดสำคัญที่ต้องมาที่นี่ บริเวณด้านหน้าริมแม่น้ำหน้าวัดค่ะ
ที่
มีต้นไทร
ซึ่ง
นำมาจากประเทศอินเดียมาปลูกค่ะ ซึ่งเป็นที่มาของชื่อวัดไทรม้าใต้แห่งนี้ค่ะทุกคน ตาม Laaon มาชมบริเวณด้านหน้าวัดกันค่ะ
เชิญทุกคนแวะมาเที่ยว
ไหว้พระแล้วถ่ายรูปสวยๆกันได้เลยค่ะ สายเที่ยวก็ได้สายบุญก็ดีนะคะ ไหว้พระขอพรเสริมสิริมงคลกันแล้ว เราก็มาทำทานให้อาหารปลาแล้วก็นกพิราบที่อยู่เต็มรอบโบสถ์ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะสำหรับใครที่ชอบไหว้พระแล้วกิจกรรมแบบนี้เหมาะเลยนะคะไม่ควรพลาดเที่ยวกันเหนื่อยแล้วสิคะทุกคน เด็กนนท์จะพาไปหาของอร่อยร้านเด็ดในย่านนี้ทานกันค่ะ เมื่อมาเที่ยวถึงวัดไทรม้าใต้ต้องนึกถึงร้านนี้เลยค่ะ หรือถามคนละแวกนี้ต้องรู้จักทุกคนค่ะ นั่นก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวในตำนานร้านก๋วยเตี๋ยวยายจุกนั่นเองค่ะ ถ้าออกทางวัดจะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวยายจุกเปิดมานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะทุกคน ด้านร้านยายจุกก็จะมีต้นขมขวานสูงใหญ่ตั้งอยู่ค่ะ คุณย่าเล่าให้ฟังว่าคุณย่ามาทานตั้งแต่สาวๆค่ะทุกคน แล้วก็พาคุณพ่อมาทานตั้งแต่วัยละอ่อนเลยจ้า วันนี้คุณป้าผู้ใหญ่บ้านก็ขับรถมาแวะทักทายกันด้วยค่ะ บรรยากาศวิวรอบๆนะคะทุกคน ด้านหลังก็จะเป็นสวนทุเรียนเมืองนนท์ ด้านหน้าก็จะตรงกับวัดไทรม้าใต้เลยค่ะ ร้านนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วเย็นตาโฟค่ะ แล้วอ่อนจะพาทุกคนไปบุกหลังร้านนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ ยายจุกก็กำลังยุ่งปรุงก๋วยเตี๋ยวให้ลูกค้ากันอยู่นะคะทุกคน หิวแล้วค่ะกลิ่นหอมทะลุจอเลยค่ะ ยายจุกยังสวยอยู่เลยใช่ไหมคะทุกคน คุณลุงมาเสิร์ฟเองเลยค่ะ ขอบอกนะคะ น้ำลำไยของคุณลุงอร่อยมากเลยค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเด็ดมากๆเลยค่ะ ขอบอกนะคะ น้ำจิ้มมะขามร้านนี้ที่เด็ดมากเลยค่ะ เย็นตาโฟก็น่าทานใช่ไหมล่ะคะ ส่วนก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก็น่าทานเหมือนกันค่ะทุกคน
ยิ่ง
ใส่น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะคะอือหือ
รสชาติเด็ด
มีอีกค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวมาเสิร์ฟแล้วละอ่อนขอตัวไปทานก่อนนะคะทุกคน
สำหรับคลิปนี้ละอ่อนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ใครสายบุญสายเที่ยวสายกินเชิญตามมาได้เลยนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe กด subscribe กด subscribe ด้วยนะคะ